ค่ะ เราจะมาบันทึกนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง ที่ สิบสามจุดสอง นะคะ รายละเอียดการนำส่งสมทบ ส่งนำส่งเงินสมทบ สปส นะคะ หนึ่งถึงสิบ ส่วนที่สองนะคะ ค่ะ เรามา search เมนูนะคะ ก็คือการพิมพ์ P H แล้วก็ H H สองนะคะ แล้วก็กด Enter นะคะ เพื่อค้นหา ค่ะ ระบบจะขึ้นมาบอกว่าถามว่ารายละเอียดการนำส่งเงินสมทบ สปส หนึ่งถึงสิบ ส่วนที่สองนะคะ ค่ะ เรามาเปลี่ยนที่ช่องเดือนนะคะ ระบุเดือนทับปีที่ต้องการพิมพ์รายงานนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด นะคะ พิมพ์หรือไม่นะคะ ก็บอกว่าพิมพ์นะคะ เพราะว่าเราจะนำส่งนะคะ พิมพ์ไปค่ะ กดโอเคนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นระบบก็จะขึ้นใบเสร็จเป็นสองใบนะคะ ซึ่งใบที่สองจะเป็นใบสรุปผลสรุปยอดนะคะ ค่ะ แต่ณที่นี้ขอไม่พิมพ์นะคะ ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบ สปส นะคะ ส่วนที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ